สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ ต้อนรับสู่สัปดาห์ใหม่นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมเริ่มต้นทำงานกับสัปดาห์ใหม่หรือยังนะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ เรามาพูดถึงเรื่องความฝันกันก่อนนะคะ คอนเทนต์ในเรื่องของความฝัน ในความหมายของชาวตะวันตกในวันนี้นะคะ ถ้าใครฝันถึงทะเล อืม ทะเลน้ำใสๆนะคะ คลื่นลมเอื่อยๆนะคะ ไม่ได้คลื่นลมแรงนะ เออ เขาบอกว่า กำลังจะเจอความสุข กำลังจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สิ่งดีๆ กำลังจะเข้ามาเนาะ โอเค ใครฝันถึงอะไรกันบ้างคะเมื่อคืน บอกเล่าความฝันกันได้นะ อืม เรามาเข้าเรื่องกันนะคะ คนคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะ วันนี้เขาพร้อมทำงานหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เขาฝันถึงอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เราจะมาถามถึงความรู้สึกของเขากันนะ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ เราก็จะมาถามผ่านไพ่แบบนี้ทุกวันนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวันนะคะ มาดูวันนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณนะ อ้าว ไม่มี เขาบอกไม่มีอ่ะ จะถามต่อดีไหม แรง อืม เขาบอกว่า ครอบครัวของคุณอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้นะ ชีวิตของเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังจากได้เจอคุณ อืม แต่เขาก็กลัวนะ เขาไม่กล้า ให้เวลาเขาหน่อยได้ไหม เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เขาอยากเริ่มต้นนะคะ แล้วคุณต้องการอะไรนะ โอ้ มาอีกแล้ว อันนี้ตรงกันเลย เขาอยากเริ่มต้นชีวิตครอบครัวกับคุณนะคะ แล้วคุณล่ะต้องการเหมือนเขาไหม ประมาณแบบนี้เนาะ ตอนนี้เขาตกหลุมรักคุณมากเลยนะ in love with you นะคะ แล้วก็หลงไหลในรูปร่างของคุณเหลือเกิน อืม หลงไหลในรูปร่างด้วยนะ อุ๊ย นี้มาเลย โอ้ เขาบอกเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ เขาขอโทษนะ ที่ทำลายความเชื่อใจของคุณนะ อืม เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขานะคะ เขาอยากให้คุณน่ะรักเขาอย่างแบบที่เขาเป็นนะ รักเขาในแบบที่เขาเป็นในตัวตนที่เขาเป็นนะคะ โอ้เขาบอกว่า energy ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ Amazing มากมาย เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากมายเลยนะคะ เหมือนแม่เหล็กอะดึงดูดหากันนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดกับคุณว่ายังไงดีนะ เขาขอโทษนะที่ไม่รู้ว่าจะรักคุณยังไง เออ เขารู้นะว่าคุณน่ะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เออ เป็นแค่คนเดียวในชีวิตของเขานะคะ โอ้ มาดูอันนี้อีก อืม แต่ตอนนี้เหมือนคงจะต้องปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้มันผ่านไปก่อนนะคะ อันนี้มาทุกวันเลย อืม เขากลัวว่าถ้าเขา action อะไรตอนนี้มันจะช้าไปไหมนะคะ บทเรียนนะคะ บทเรียนจากคุณนะ เขาจะไม่มีวันลืมเลยนะคะ เขาอยากจะทำสิ่งที่ที่ทำพลาดไปอ่ะ อยากจะทำให้มันถูกต้องนะ อยากจะแก้ไขให้มันถูกต้องเนาะ คุณกับเขานะ ยังมีเรื่องที่จะต้องพูดคุย ต้องมาเคลียร์กันนะคะ ต้องมาปรึกษาหารือกันนะ เขาอยากได้ยินเสียงคุณน่ะนะคะ เขาจะโทรหาคุณนะเนี่ย เขาอยากติดต่อหาคุณนะ แต่ตอนนี้เขาต้องใส่ใจนะคะ กับเรื่องการเงินของเขาด้วยนะ เรื่องการเงินแล้วก็เรื่องของความรู้สึกของเขาด้วยว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกผิดนะคะ กับสิ่งที่เขาได้ทำนะ มาดูอันนี้อีก เรามาดูอันนี้ก่อนเวลาเขาได้อยู่กับคุณอ่ะ เขารู้สึกเหมือนเขาได้อยู่บ้านเลยนะ เขาจำวันแรกที่ได้พบคุณนะ มันเหมือนเพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้เองนะ คุณเป็นแรงบันดาลใจของเขานะ เป็นเหมือนเทพบุตรเทพธิดาเลยว่างั้น เขามี passion กับคุณมากมายเลยนะ แล้วก็ปรารถนาในตัวคุณมากเลยนะคะ เขาเหมือนจะเป็นบ้าเลยตอนนี้นะ crazy มากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างกันนะ แต่เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงของคุณกับเขานะ Me and you power couple คุณกับเขานะคะ พลังแห่งรักนะ เวลาที่เขาเศร้านะคะ แต่พอได้ดูรูปของคุณแล้วเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมากมายเลยนะคะ ความอ่อนแอความเปราะบางของคุณนะคะ มันทำให้เขากลัวนะ แต่มันก็เป็นเสน่ห์แรงดึงดูดในเวลาเดียวกันเหมือนกันนะคะ อันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้เขาบอกอย่าเข้าใจผิดนะคะ กลัวเสียเธอไป ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ เสียใจมากนะมาอีกแล้วค่ะ ยอมเสี่ยง ไม่รู้ใจตัวเอง ผิดหวังนะรู้ไหม ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ เธอเซ็กซี่มากรู้ไหม โห อันนี้นานๆจะออกมาทีนะเนี่ย เขาถึงหลงไหลในรูปร่างของคุณเนี่ยนะคะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจ ข้อความที่ถูกใจเนาะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วไม่โอเค ก็อย่าเก็บไปซีเรียสเนาะ เรามาเล่นสนุกๆกันนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่แบบนี้นะคะ กดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวันค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ